ไก่ตุ๋นยาจีน จะมีไก่หั่นชิ้นเคืองๆ หน่อย เห็ดหอม เห็ดหอมสดวันนี้ หัวไชเท้านิดหน่อย สามเกลอ แล้วก็ผงยาจีน ตั้งน้ำ ใส่ไก่ก่อนเลย น้ำเดือดก็ตักฟองทิ้ง ทำให้น้ำใส ใส่เครื่องยาจีน สามเกลอ เห็ดและหัวไชเท้า ปรุง น้ำตาล ผงนัวเล็กน้อย เกลือเล็กน้อย น้ำมันหอย เขียว